สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกอล์ฟในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมาดูจุดประสงค์ในวันนี้กันก่อนค่ะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข่าวจากแหล่งต่างๆได้ ข้อที่สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกต และการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ ข้อที่สาม นักเรียนมีความสนใจ ใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายค่ะ จากจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าพวกเราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของการกลั่นกรองข้อมูลค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้กันด้วยวิธีใดคะ ใช่ค่ะ เราจะได้เรียนรู้กันด้วยวิธีการสังเกต และการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ
นักเรียนคะ ในทุกวันนี้เราได้รับข่าวสารมาจากแหล่งไหนบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้รับข่าวสารมาจากโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram หรือไม่ก็ Twitter บางคนก็ได้รับข่าวสารมาจากเว็บเพจของสำนักข่าวต่างๆ แต่เอ แล้วนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่า ข้อมูลที่นักเรียนได้รับมานั้น มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนคะ แต่ละคนก็จะมีวิธีแตกต่างกันไปนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการกลั่นกรองข้อมูลค่ะ
ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหน ถ้านำมาใช้ในการเรียนรู้และการทำงาน ก็จะต้องมีความถูกต้อง มีความเหมาะสม และมีความน่าเชื่อถือ จึงจะทำให้เกิดการเรียนรู้และการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนที่จะนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาใช้ จะต้องผ่านกระบวนการประเมินความน่าเชื่อถือก่อนนะคะ
ผู้บริโภคหรือผู้รับข้อมูลข่าวสารอย่างพวกเรา ก็จะต้องมีวิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ พวกเราจะต้องมีการตรวจสอบประเมินความถูกต้องของข้อมูล โดยอาจจะพิจารณาได้จากผู้เผยแพร่ วันที่เผยแพร่ และแหล่งอ้างอิงข้อมูลค่ะ ในการใช้แหล่งข้อมูลที่ไม่เหมาะสม หรือแหล่งข้อมูลที่มีการบิดเบือน อาจจะทำให้ข้อสรุปที่ได้มีความบิดเบือนไป หรือมีการชี้นำทางที่ผิดจากความเป็นจริง นอกจากนี้อาจทำให้เกิดความเสียหายในรูปแบบต่างๆได้ค่ะ
เมื่อได้รับข้อมูลมาแล้ว เราจะต้องนำมาพิจารณาโดยใช้วิธีสังเกตและตั้งคำถาม โดยใช้หลักที่ว่า ข้อที่หนึ่ง ใคร ใครเป็นคนส่งข้อมูล บุคคล สถานที่ เว็บไซต์ มีอ้างอิงข้อมูลหรือไม่ สอง อะไร ส่งข้อมูลอะไร สาม เมื่อไหร่ ข้อมูลมีความทันสมัยหรือไม่ สี่ ทำไม ทำไมจึงต้องส่งข้อมูลมา และ ห้า อย่างไร ส่งข้อมูลมาหาเราได้อย่างไร ตัวอย่างการวิเคราะห์ เช่น หลังเลิกเรียน เด็กชายแบ่งปันยืนรอคุณพ่ออยู่ข้างหน้าโรงเรียน มีชายแปลกหน้าเข้ามาพูดคุย และเชิญชวนให้ไปเล่นเกมที่ร้านบริเวณนั้น แบ่งปันจึงคิดวิเคราะห์ตามหลัก ใคร อะไร เมื่อไหร่ ทำไม และอย่างไรค่ะ ใคร คำถามก็คือ ใครส่งข้อมูลมา คำตอบ คนแปลกหน้า อะไร คำถาม ส่งข้อมูลอะไร ตอบ มีร้านเกมเปิดใหม่ เมื่อไหร่ ถาม ข้อมูลส่งมาเมื่อไหร่ ตอบ เป็นข้อมูลล่าสุด ทำไม คำถาม ทำไมจึงส่งข้อมูลให้ ตอบ คนแปลกหน้าต้องการเงิน อย่างไร คำถาม วิธีส่งข้อมูลของเขา เขาจะส่งมาให้อย่างไร ตอบ พูดคุย ชักชวน หรือโน้มน้าวค่ะ จากการวิเคราะห์ตามหลัก ใคร อะไร เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไร แบ่งปันจึงสรุปได้ว่าไม่ไปตามคำชักชวนของคนแปลกหน้า เนื่องจากไม่รู้จักคนแปลกหน้าและไม่น่าเชื่อถือ เพราะเขาต้องการให้เราไปเล่นเกม ซึ่งจะทำให้เราเสียเงินได้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เด็กหญิงใจดีได้รับข้อความผ่านทางโทรศัพท์มือถือ โดยเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ว่าจะได้รับตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ ถ้าหากไปที่ร้านขายของเก่าที่ห่างไกลจากโรงเรียน และไม่มีคุณครูคนไหนรู้จัก ใจดีจึงได้วิเคราะห์ตามหลักใคร อะไร เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไร ใคร ใครเป็นคนส่งข้อมูล ตอบ เบอร์แปลกจากคนที่ไม่รู้จัก อะไร ส่งข้อมูลอะไร ตอบ ส่งข้อมูลว่า ใจดีจะได้รับตุ๊กตาหมี ถ้าหากไปร้านขายของเก่า เมื่อไหร่ ส่งข้อมูลมาเมื่อไหร่ ตอบ ข้อมูลล่าสุด ทำไม ทำไมจึงต้องส่งข้อมูลให้ ตอบ คนแปลกหน้าต้องการบางอย่างจากใจดี อย่างไร วิธีการส่งข้อมูลเป็นอย่างไร ตอบ ส่งข้อมูลผ่านข้อความโทรศัพท์มือถือ ใจดีจึงได้ข้อสรุปว่าไม่ไปตามข้อเสนอของคนแปลกหน้า เนื่องจากไม่รู้จัก คุณครูไม่รู้จักสถานที่ที่ให้ไป และไม่มีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากไม่ทราบจุดประสงค์ที่แน่ชัดของคนแปลกหน้าที่ส่งข้อความมาค่ะ ในการหาข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ เนื่องด้วยเว็บไซต์มีการนำเสนอข้อมูลที่มีทั้งภาพ ข้อความ เสียง ภาพเคลื่อนไหว ที่สามารถสร้างผลกระทบที่ดีและไม่ดีแก่ผู้รับข้อมูลได้ ดังนั้นเราจึงควรจะต้องประเมินความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ โดยจะต้องพิจารณาจากประเภทของเว็บไซต์ เช่น หน่วยงานราชการ สำนักข่าว องค์กร ผู้เขียน วันที่เผยแพร่ข้อมูล และอ้างอิงข้อมูลค่ะ เมื่อเราเลือกเว็บไซต์ที่เราต้องการจะสืบค้นข้อมูลได้แล้ว ความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นั้นมีส่วนสำคัญ ซึ่งเว็บไซต์ที่เราสืบค้นอาจจะลงข้อมูลนั้นไว้เป็นเวลานาน อาจทำให้เราได้ข้อมูลที่ยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไขให้ตรงกับปัจจุบัน เราจึงต้องสืบค้นข้อมูล โดยจะต้องดูด้วยว่าข้อมูลนั้นใครเป็นผู้เขียนและเขียนเมื่อปีใดค่ะ
ในการสืบค้นข้อมูล นักเรียนไม่ควรจะสืบค้นข้อมูลจากแหล่งความรู้แค่แหล่งเดียวนะคะ นักเรียนควรจะสืบค้นจากแหล่งความรู้หลาย ๆ แหล่งด้วยกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราต้องการศึกษาหาความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต เราก็ควรจะต้องสืบค้นจากหลาย ๆ เว็บไซต์ด้วยกันค่ะ และควรจะต้องนำเอาข้อมูลที่ได้จากหลาย ๆ เว็บไซต์ มาเปรียบเทียบเพื่อสรุปเป็นข้อมูลค่ะ ในการทำแบบนี้จะทำให้เราได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลออกมาแล้ว แล้วต้องการที่จะนำไปเผยแพร่ให้คนอื่น เราจะต้องมีการอ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลทุกแหล่งที่เราทำการสืบค้นมาค่ะ ในปัจจุบันมีเว็บไซต์หลายแหล่งที่เราสามารถสืบค้นหาข้อมูล และก็สามารถเป็นผู้ให้ข้อมูลได้เองนะคะ ซึ่งในการที่เราเป็นผู้ให้ข้อมูล เราจะต้องระมัดระวังไม่ให้ข้อมูลเท็จแก่คนอื่นไปค่ะ นอกจากนี้เราก็จะต้องระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนอื่นไป ก็อาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้เช่นกันค่ะ ในการค้นหาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เราจะต้องมีการค้นหาแหล่งข้อมูลที่มีการรวบรวมข้อมูลอย่างมีหลักเกณฑ์ มีเหตุผล และมีแหล่งอ้างอิงข้อมูลค่ะ ถ้าหากว่าเราเจอแหล่งข้อมูลแบบนี้ ก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ได้ข้อมูลที่ตรงตามความเป็นจริง และได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ ซึ่งตัวอย่างแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีดังนี้ค่ะ
หนึ่ง เจ้าของข้อมูล เจ้าของข้อมูลเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ สามารถให้ข้อมูลได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง มากกว่าบุคคลอื่นที่รับข้อมูลมาเล่าต่อ ซึ่งบางครั้งผู้ที่รับข้อมูลมาเล่าต่อนั้น อาจจะจดจำข้อมูลบางอย่างมาผิด และอาจมีการเสริมเติมแต่งทำให้ข้อมูลมีการผิดเพี้ยนขึ้นมาได้ สอง หน่วยงาน หรือผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งหน่วยงานส่วนใหญ่แล้วก็จะประกอบไปด้วยบุคคลที่ทำงาน หรือศึกษาค้นคว้าวิจัยในด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้มีความรู้จากประสบการณ์ในการทำงาน หรือการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง ลึกซึ้ง ซึ่งในการทำงานในหน่วยงาน ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการจดบันทึกข้อมูลจากการทำงานในทุกขั้นตอน จึงทำให้มีข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง และสามารถใช้งานได้ และ สาม หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐเป็นหน่วยงานที่มีข้อมูล ซึ่งมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศ และการพัฒนาประเทศ เนื่องจากข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐจะถูกนำไปใช้ในการกำหนดนโยบาย การวางแผน การลงมือปฏิบัติงาน และการใช้ในการอ้างอิงข้อมูล ดังนั้น ข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐจึงเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญที่จะต้องมีการรวบรวม เก็บรักษา หรือสร้างข้อมูลขึ้นอย่างรอบคอบ และระมัดระวัง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเสมอ และสามารถนำไปใช้งานได้ ส่วนเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถืออาจมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีการส่งข้อมูลมาถึงตัวเราผ่านข้อความจากอีเมลที่เราไม่ได้รู้จัก สอง มีการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นที่น่ารังเกียจ เช่น รูปภาพลามกอนาจาร หรือเนื้อหาที่ผิดกฎหมาย สาม มีการให้ข้อมูลที่ดูเหมือนจะดีเกินจริง บ่งชี้ได้ว่าอาจเป็นกลอุบาย หรือการขายสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือผิดกฎหมาย เช่น มีข้อความส่งมาทางอีเมล ซึ่งมีเนื้อหาว่า เมื่อส่งหมายเลขบัญชีธนาคารให้กับผู้ส่งแล้ว เราจะได้รับเงินล้าน หรือได้รับข้อมูลข่าวสารที่มีการกล่าวถึงข้อดีของการรักษาสุขภาพต่างๆ และมีการเชิญชวนให้ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยที่ไม่ได้กล่าวถึงบริษัทที่ทำการค้าขาย เป็นต้นค่ะ สี่ มีการโน้มน้าวให้ไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีบริการหรือผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ได้ต้องการค่ะ ห้า มีการขอข้อมูลบัตรเครดิตเพื่อตรวจสอบข้อมูลประจำตัวของเรา หรือข้อมูลส่วนบุคคลที่ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องถาม หก มีการขอให้แจ้งหมายเลขบัตรเครดิต โดยที่ไม่มีหลักฐานที่แสดงได้ว่าการทำธุรกรรมนั้นจะปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นก่อนที่เราจะให้ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเรากับแหล่งใด จะต้องมีการตรวจสอบความน่าเชื่อถืออีกครั้งหนึ่งนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องการกลั่นกรองข้อมูลค่ะ ต่อจากนี้นักเรียนก็มีวิธีการในการค้นหาข้อมูลต่างๆ ที่น่าเชื่อถือแล้วใช่ไหมคะ สำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะครูก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ